เอาละครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม Router ตอนนี้ก็นาย Terraria Master Mode สายเวทกันเช่นเคยนะครับวันนี้กูจะมาทำอะไรวะไอ้กูเห็น item ชิ้นนี้ใช่ไหมโอเค มันเป็นของสายเวทจะมา craft ดู craft มาเลยใส่ไปคือมันเพิ่มอะไรมาก็ไม่รู้ที่กูงงมากคือมันเพิ่มอะไรวะถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกว่ามันเพิ่มอะไรแต่กูก็เปิดเสียงสดังเลยเฮียวันนี้เราจะมาทำอะไรเราจะมาทำการสร้าง biome เห็ดยังไงล่ะอันดับแรกหาเป็น mushroom grass แบบนี้นะครับจะไปสร้าง biome เห็ดฟ้ากันไม่ไกลไม่ไกลตรงนี้ตรงนี้มาถึงแล้วเลี้ยวนิดหน่อยแล้วก็ขุดไปเลยขอไอ้นี่ดีกว่าจะได้ขุดเร็วๆหน่อย biome เห็ดฟ้าแล้วโอเคเอามาเพื่อหาฟ้าแล้วก็บล็อกโคนมาสร้างบ้านให้มัน แล้วมึงจะเฮาฮับ สร้างพื้นที่ให้เห็ดนี่อยู่นะโอเคมังกรคงไม่มาฆ่ากูหรอกมั้งกูว่าแล้วไอ้ซ่ารอมันให้ขึ้นโง่เอ้ยได้เงินกี่บาทไอ้เชี่ย ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยตายเมท2,000 2 ครั้งว่าใครใหญ่แถวนี้ซีดนี่ลงไป แค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะรูเว้นรูถ้าเราทำแบบนี้มันจะลามไวมากมันคือสูตรอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ไม่ได้เห็นไหมมันลามไปแล้วโคตรเร็วสร้างเป็นบ้านให้มันอยู่นะบ้านมันใช้เป็นเห็ดใส่เก้าอี้ให้มันประตูบ้านดีที่สุดและกูว่าเนี่ยเราจะไปสำรวจวัดจะไปเข้าวัดทำบุญนิดหน่อยไอ้เหี้ยไม่รู้จะไปทำบุญหรือทำบาปหรือไปเข้าวัดกูเนี่ยแจวัดเอามาไปตรงนี้เลยไม่รู้ทำไมกูดวงดีตอนนั้นมันตั้งเป็นทางลงเอาไปสู้บอสเฉยๆแต่แม่งเจอวัดไอ้เหี้ยกูดวงดีเกินไปละนี่ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ถึงวัดเลยเนี่ยมึงมีกับดักอยู่หน้าวัดและไอ้สัตว์ไม่อยากให้กูเข้าวัดขนาดนั้นเลยเหรอไม่อยากให้กูทำบุญไอ้เหี้ยกลัวกูทำบาปมากกว่าไอ้สัตว์กลัวกูทำบาปขนาดนั้นเลยเหรองัดวัดแม่งและไอ้เหี้ยกับดักเต็มไม่อยากให้กูเข้าวัด กระป้อมไอ้สัตว์ไปไกลตีนกูไม่ได้ให้มึงไปไอ้เหี้ยโอเคกลับบ้านเรียบร้อยตอนนี้1 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วจะ3 ทุ่มเหี้ยเลยจะ2 ทุ่มแล้วปกติกูจะนอนไม่เกิน3แต่ปกติกูจะนอนอยู่2 ทุ่มนั่นเองไม่ได้ให้มึงไปบ้านนั่นไอ้ขี้ลงมานี่เลยไอ้สัตว์ด้านบนกูเอาให้ไอ้เห็ดกูมาไอ้เหี้ยตรงนี้มันไม่ไปกับเพื่อนเขาเนี่ยตรงอื่นเขาละลามกันหมดแล้วเอาหินที่บ้านเพิ่มดีกว่าสร้างกันเลย บ้านให้พวกมึงแล้วมึง2 ตัวมาอยู่ด้วยกันเลย2 ตัวนี่ไหมวะน่าจะใช่แหละกลับบ้านทีนี้ดีกว่าไบโอมเห็ดถึงไหนละมันก็เยอะพอตัวนะแต่มันยังไม่เป็นเห็ดเต็มตัวคือตรงนี้ทำไมมันไม่ลามมาเนี่ยเฮ้ยมังกรมาอีกแล้วตายไปง่ายอีกแล้วสั่งใครสอนมึงมาเอาซาพินาเตอร์กูไปแดกเลยเหี้ยเอาไอ้นี่มาอย่าเห็ดมาแล้วรอมึงตั้งนานไอ้สัสที่มาขายนั่นเนี่ยแร่เห็ดใช้เห็ดคอร์ไฟคอร์ไฟกูมีอยู่100 กว่าอันมันไม่พอแน่ๆได้ผิดครับพี่ผมขอโทษทำเป็นไอ้นี่เลยแค่10 ก้อนชุดเกาะนี้เป็นชุดเกาะของสายปืนไปทำบุญยังไงล่ะทำบุญหรือทำบาปก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมาอะไรเก็บมาให้หมดแต่พื้นที่ใหญ่ดีนะกับดักทิ้งก่อนเราจะลองสู้แบบคร่าวๆดูได้คือจบโอเคยาทั้งหมดที่กูมีแล้วก็ลงมาเลย โหดหรือกากก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือ สู้ไม่ได้แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นัดไหนที่แรงกว่า อุ้ยชุดเกราะกากๆเลยใช้ไม่ได้ กูก็ใช้เรือโง่ ถ้าสู้ได้กูก็งงถอดหัวแล้ว เป็นไงเลือดมันขึ้นแล้วมันถอดหัวแล้ว ตายโอเคจบคลิปครับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้จบไปเลยเย่ไอเชี่ย